ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับช่องมาวิน Channel ก็มาอยู่ที่ศาลปู่ตาผ้าขาวแก้มลิงบ้านหนองมะดุมนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาดูนะครับ มา มาเบิงนะครับพิธีการเซ่นไหว้บวงสรวงปู่ตาผ้าขาวนะครับ ซึ่งเป็นพิธีบวงสรวงประจำปีนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็เพิ่นสิมีงานบุญบั้งไฟ อ่า อ่าก็คือนะครับถวยบั้งไฟให้ปู่ตาผ้าขาว
วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ
นะครับ นะครับ มื้อนี้ก็เป็นวัน ครับวันวันดีนะครับ ตอนนี้หมอหญิงเพิ่นกำลังเตรียมผ้าเข่านะครับเตรียมน้ำไปถวายให้ครับ ครับ
เตรียมเครื่องไหว้เตรียมเครื่องไหว้
เออ เตรียมเครื่องไหว้นะครับ นี่แหละครับหมอหญิงผู้ผู้จบผู้งามที่สุดในบ้านหนองมะดุม การเซ่นไหว้นะครับปู่ตาผ้าขาวก็เพิ่นจะเลี้ยงแม่นางธรณีนะครับบอกกล่าว แม่นางธรณีนี่นะครับ ผ้าหวาน เป็นผ้าหวาน บอกกล่าวแม่นางธรณีนะครับในการมาเซ่นไหว้ ปู่ตาผ้าขาวในมื้อนี้นะครับชาวบ้านกำลังเตรียม อของเซ่นไหว้ ให้กับปู่ตาผ้าขาวนะครับมีผลไม้หลากไม้หลายอย่างหลายแนวนะครับ
เฮ้ยจ้ำเนี่ย
นะครับ พระยายดวนถือแตนถือแตนใช่ครับแตนตอดนี่ครับห้างแตนนี่ ห้างแตนนะครับท่านผู้ชม แตนเสือกนะครับอยู่ตรงมุมนี้พอดี นะครับอันตรายนะครับว่าต้องเข้าไปใกล้เพิ่นนะครับ แตนเสือก
บ่ตายบ่ไปไม่ตาย
พอยังเลยได้เขาไปใกล้ทั้งแตนทั้งหัวจะบอกว่า โอ้โอ้พอยังเลยแล้วว่าย่านโอ้อ่ะเออ เออปล่อยเล่ากันเล่าว่าย่าน
ไม่ต้องอย่าไปนี่นางโยเสือ
ครับ
วันที่หนึ่ง
ก็จะเริ่มพิธีแล้วครับ ตอนนี้
<laughs> ไอ้สมมุ่งหวังปัด
อ่าพ่อเฒ่าจ้องนะครับหรือพ่อปนเพิ่นกำลัง
สมมุ่ง ความมุ่งหวังปรารถนาเอา
อธิษฐานเลขธูปนะครับ
พ่อใหญ่ดอนอธิษฐานแล้วไปพุ่น อืม
ธูปเก้าดอกนะครับธูปเก้าดอกนะครับ
จุด
จะ ถึงจะถูกต้อง เพราะว่าถ้าสามดอกนี่ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ ให้ธูปธูปเก้าดอกนะครับ ถึง จะถูกต้องนะครับ
เจ้าสิจุด
ที่เซ่นไหว้
ขัดจุดผีตายจุดดอกเดียว
นะครับ สามสามนี่ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยแม่นครับแม่นครับ ถ้าถ้าดอกเดียวคือไหว้ศพ ไหว้คนตายนะครับ ถ้าสามดอก ถ้าสามดอกนี่ไหว้ไหว้พระรัตนตรัยได้บ่ อันนี้เฮาเฮามาไหว้ปู่ตาผาขาวต้องเก้าดอกนะครับเก้าดอกนะครับ ถึงจะถูกต้อง อืม ครับ
เขาดอได้ค่อยเอา
อ่า
เอาเท่าใดก็เอาไปแต่ห้ามดอกเดียว
อ่าเจ็ดดอกเก้าดอกนะครับ
ดอกเดียวไม่จุด
ตอนนี้ อ่าพี่น้องเพิ่นกำลังจุดธูปเพื่อจะ สักการะกราบไหว้นะครับปู่ตาผาขาว อ่าผู้ใหญ่บ้านปักธูปจุดธูปแล้วนะครับ ผู้ใหญ่บ้านได้อันนี้คือผู้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ธานินสอนวิชานะครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองบัวดมหมู่เก้าเพิ่งก็ได้จุดธูปนะครับ ได้จุดธูป เดี๋ยวค่อยมาดูเลขธูปด้วยกันนะครับ
นางโลกไก เดี๋ยวบางหนาพ่อใหญ่เดี๋ยวสิบ่เห็นรูป <laughs> สิบ่เห็นรูปเจ้าของ เอา
มาตอนขึ้นโอ้ยร้อนนี่ครับท่านผู้ชม
พร้อมไป
เพราะว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ปูปูตาผ้าขาวนี่เคยให้โชคให้ลาภชาวบ้านถูกรางวัลมาแล้วนะครับ
อย่าไป
นะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
แล้วไปอุบาสก
ย่ายเรากำลังจุดธูปอยู่ใหม่บ้านเบิดนะครับเดี๋ยวรอกันจักน้อยนะครับรอจักน้อย
อุบาสิกา
เออ เออ สั้นกับสั้นสูเนาะย่ายเนาะ อืมเราสั้นสู นี่ครับพี่น้องชาวบ้านหนองบัวดม โดยการนำของท่านผู้ใหญ่บ้านธานินสอนวิชานะครับ
เอานั่งลงมาเนี่ย
พร้อมแล้ว
เอา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบัดนี้ว่านำเด้อ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัตตภีคงคา ภูมิเทวา ขมามิหัง สาธุ สาธุ สาธุเอาถูกไปปัก อืมอืม ใส่อาหารเนี่ยใส่อืม ใส่ธูปดอกเดียวก็ได้ใส่อาหารน่ะ
อ่า อ่าต่อแถวแถวเขาเลยครับ
<laughs>
เจ้าหลานกูจับเจ้าเลยวะ
เที่ยวตอดดูดิ
บ่ว่างันมันไหล
เอาโดนแล้วยางมาข้าวเดียว
บ่ไปตำงานไม้นั่นตำการงานคน มันก็เลย เออนี่นี่เราไป เอาไปไปเก็บดอกไม้คือบ่ไปว่า
อยากแล้วพ่อใหญ่บอกเราไปไหนเราเลื่อม
ไปว่างเว้ยดอกไม้เจ้าแม่
เราอธิษฐานอยู่ เอาเข้ามาบัดนี้ที่ภาพว่าสังเวยอาหาร ฟ้าแล้วมันฮ้อน
ล่มบ้านี่
เอาตั้งแต่ผลนั่นแหละ
เออสมาอยู่
ท่วมบ้านเนาะบ่ลุมเยอะเทียเนี่ย
ไอ้ไม่บังไฟถวายบอกคนมัน
ถวายถวายมันย่ำสิจูดย่ำแล้วจังจูด บักไฟก็มาใส่นี่ล่ะมาข้างเลย
เอาใส่น้ำกัน
อืม
ว่างว่างใส่น้ำกันเลย แล้วเอาไฟว่างใส่น้ำกันเลย เออ
อืม
เออไปว่างน้ำกัน
ผู้ใดขึ้นได้ใดก็บอกผู้เดียวมันขึ้นบ่ทั่วเด้ เอาบัดนี้สังเวยอาหารเด้อ
พนมมือพนมมือ
ว่าตามเด้อ ว่าตามว่าตาม อิมัง ทูปะทีปะ บุพพัง สักกาลวันทนัง สุปะพยัญชนะสัมปันนัง สะปริวรัง อติคัจฉันโตอปริพุชชันโต หิตายะ สุขายะ สุเขนะจาอโรคเยนะ สุเขนะจา เอาเปิดเลี่ยงบัดนี้ เปิดออกไป อืม
แล้วเราก็เปิดเปิด
บักบักไฟจุดเลยบ่พ่อใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวสุดท้ายก่อนให้เพิ่นกินจะน้อยก่อน
เวลาเมื่อที่เขาได้มาอะไร
มากินเด้อพญานาคเอ้ย ลูกหลานได้มาบวงสรวงได้มาเลี้ยงมาบอกมาเกล่าว
ปู่ตาผ้าขาวเด้พ่อใหญ่
ปู่ตาผ้าขาวบ่ โอ้ยลืมเนาะ
เออ
บ่เขียนชื่อไว้ดิ ลูกหลานได้มาบวงสรวง ก็สิมีงานบุญบั้งไฟ เพราะฉะนั้นให้พ่อใหญ่ขาวพ่อใหญ่ตาผ้าขาว มาปกปักรักษามาดูแลลูกหลานอย่าให้มีเหตุมีภัยอันใดเกิดขึ้น อืมก็เคย เออ โอ้วันที่สามสิบเอ็ดบ่ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างให้พญานาคมาเบิ่ง พระภูมิเจ้าที่เทพดา ที่รักษาคนแม่ธรณีรักษาดินพระอินทร์รักษาฟ้า จงมาดูแลลูกหลาน ในบ้านหนองบัวดุมและมาจากทั้งไกลทั้งไกลก็ดีอย่าให้มีอุบัติเหตุเพศภัย กลับบ้านกลับบ้านก็ได้รับได้ความสุขความเจริญ สุขผู้สุขคนทั่วหน้าสาธุ เอามันจะขอพรเอาอิ่มแล้วเนาะ <laughs> เอาว่าตามเด้อ สิโรเม ขอเดชะ พระภูมิรักษาที่ รับพระพร จากพระเจ้ากรุงพาลี ให้วัฒนาถาวรมี จำเริญสุข แก่ข้าพระเจ้า ทั้งหลาย พร้อมทั้งบริวาร ให้มั่งมีเงินทอง ทรัพย์พัสดุเนืองนองบริโภค จงเจริญ วัฒนา อายุยืนนาน สัมพันธ์เท่า พร้อมเผ่าพงบริวาร ทั้งบุตรหลานเหลนเลอ ให้บรรเลอ สาธุชนซ่อง สรรเสริญ ชัยสิทธิ พระวันตุเม อาสาธุ อ้าวจบแล้วเด้อมันจุดแนวไฟ ดีแม่
เออไปเจอกัน เออไปเจอกันบางนึงก่อน กูจะจับอยู่จะไปเจอกันจังบางเนี่ย
ตาวะ
เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วบ่ไฟ บ่เข้า
ไปนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่เซ่นไหว้บวงสรวงแล้วก็นะครับนำของถวายปู่ตาผ้าขาวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูเลขธูปเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเลขธูป
โอ้ยแปดเจ็ดสองนะคะ แปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสองนะครับท่านผู้ชม เลขธูปที่จุดอธิษฐานขอโชคลาภกับปู่ตาผ้าขาวของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเพิ่นให้โชคให้ลาภแล้วนะครับท่านผู้ชมขอให้ปังๆทุกท่านทุกคนนะครับ
ให้ล่ะเบิ่งนี่
อ่าเริ่มเลยครับ แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดสอง นี่ครับท่านผู้ชม
เขามาว่าเลย
ปีพศสร้างนะครับปู่ตาผ้าขาวก็คือสร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับสิบมคนะครับ อันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเบิ่งเลขหางประทัดเก่า เลขหางประทัดเก่านะครับ แปดเจ็ดศูนย์ห้าเก้านะครับ แปดเจ็ดตรงกับเลขเลขธูปเลยนะครับท่านผู้ชม ตรงกับเลขธูปเลยนะครับ นี่ครับแปดเจ็ดศูนย์ห้าเก้ามีเลขหางประทัดเก่า เลขเคยเข้านะครับท่านผู้ชมนี่ งวดที่แล้วก็เข้านะครับแปดเจ็ด นะครับขอให้โชคดีปังๆนะครับสำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
สาธุเด้อปู่ ขอประทานโชคลาภอันนี้ลูกหลานสิรับเศษรับเหลือของปู่เป็นว่าอาหารให้มีความอุดมสมบูรณ์ รับเศษรับเหลืออันนี้ผู้แล้วเสสังมังคลายาชนะสาธุให้เป็นยาเป็นหวานเด้อปู่เด้อให้ส่วงให้เศร้า ให้ลูกหลานในบ้านมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อปู่เด้อสาธุ
ขอบคุณมากเลยคือหมอหญิงเราก็จะไปทำงานแล้วนะครับไปทำงานแล้วนะครับหลังจากมาเซ่นไหว้ปู่ตาผ้าขาวกับชาวบ้านนะครับวันนี้ก่อนถึงงานวันจุดบั้งไฟถวยเพิ่นนะครับก็คือวันที่สามสิบเอ็ดนะครับท่านผู้ชม
กันจนอิ่มเอเลย
นะครับท่านผู้ชมสำหรับการเซ่นไหว้บวงสรวงปู่ตาผ้าขาววันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะได้กราบลาปู่ตาผ้าขาวไปแล้วนะครับ ลา เอฟ ซี ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับ ประสบแต่ความโชคดีนะครับสำหรับการมาขอโชคลาภเซ่นไหว้บวงสรวง ปู่ตาผ้าขาวนะครับ ถือ เป็นงานประจำปีนะครับ แล้วก็จะมีการ จุดบั้งไฟเพื่อถวย เส้นไหว้ถวายให้กับปู่ตาผ้าขาวนะครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะได้กราบลา ปู่ไปแล้วและลา เอฟ ซี ไปพร้อมกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องทางทีมงานด้วยนะครับ มาวิน Channel ป้าต้อย Channel นุ่มอาร์มคนเดิมบ่าวแพท Channel น้องน้ำ Channel พ่อทองแหล่คนเดิม ค่อยพบกันคลิปหน้า อี พี หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ